ทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมรุ่งโรจน์ ตัดวันสารคามครับ
รุ่งโรจน์วันนี้เจอกับพรสุเมนะไม่เคยเจอนะ
ครับผม ครับ
มีคลิปให้ดูไหม
ก็มีอยู่ครับ
ชอบดูตอนไฟล่าสุดนี่ใช่ไหมเขาประเภท
ใช่ครับ
fighter นะของเราประเภทไหนเข่าหรือฝีมือ
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดนะเราซ้อมอยู่กับผู้กองรันไหม
ครับใช่ครับ
กี่วัน
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
เราสูงเท่าไหร่
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ก็ประมาณ59
ปีนี้อายุ
ก็18ครับผม
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้ตอนนี้
ก็30กว่าไฟครับ
30 กว่าไฟต์40นี่น่าจะมีนะ
ครับ
ถึงไหมถึงนะ
ครับผม
3 ไฟต์ล่าสุดเราชกเป็นไงผลงานเรา
ก็แพ้2ชนะ1ครับ
แต่ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
124ครับ
วันนี้ก็124 คุมกี่โล124นี่
ครับผม ก็3-4 โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูความสูงความยาวเราน่าจะได้ไล่ลอยว่าพอสมัยหน่อยนะ
ใช่ครับ
ใช้ความยาวเป็นประโยชน์วันนี้เอาละลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม บุรีรัมย์ครับผม
ฝากเป็นกับเชียร์หน่อยคู่แรก
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ พอสุเมเชียงใหม่จามวยไทยครับ
วันนี้เราเจอกับรุ่งโรจน์นะ
ครับผม
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
124 ปอนด์ครับ
มาเมื่อกี้เป็นไงชั่งแล้วเราเกินเท่าไหร่
ขัดครับ
ขาดเท่าไหร่ครึ่งปอนด์ได้ไหม นิดหน่อย
ครับนี่เนาะ
เราซ้อมอยู่เชียงใหม่นะ
เชียงใหม่เจียมวยไทยครับ
ที่ค่ายอะไร กี่วันได้ซ้อมมา
3 อาทิตย์ได้
ของเรานี่ประเภทบูดุดันไหม
ครับผม
ประเภท fighter นะ
ครับผม
รุ่งโรจน์นี่เราเห็นในคลิปเขาไหมเขาประเภทฝีมือหรือมวยเข่าหรือยังไง หรือไม่ต้องดู ไม่มีให้ดู วัดกันมาที่นี่บนเวทีเลยนะ
ครับวัด
รอบที่แล้วเรามาชกที่นี่ครั้งหนึ่งไหม
ครับ
ล่าสุดเราชนะใครวันนั้น
เรือเพชรเหล็กครับ
ชนะนกเหรอ
ครับ
เอาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
125ครับ
วันนี้ก็สบายสบายคุมกี่โลเวทนี้
3 โล
ไม่มากไม่มากชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
30 กว่าไฟแล้ว
30 กว่าไฟเองนะ
ครับผม
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดตากครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
60ครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อยวันนี้คู่แรกเปิดหัวเลยทูปโย
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเต็มที่แน่นอนครับ
แต่ที่ โอเคขอโชคดีครับ
ครับ